สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ตามฤกษ์ไทยนะครับ วันนี้มีดิถีที่ต้องระมัดระวังอยู่ 2 ดิถีด้วยกัน ดิถีแรกคือดิถีมหาศูนย์ ดิถีที่ 2 คือดิถีทินศูนย์ จะใช้ฤกษ์ยามในวันนี้ดูช่วงเวลาสอบถามผู้รู้ให้แน่ชัดก่อนนำไปใช้นะครับ ความสำคัญประจำวันนี้เป็นวันพระทำบุญ สร้างกุศล สวดมนต์เพื่อส่งเสริมชีวิตกันครับ ความสำคัญระดับสากลเป็นวันแปลภาษานานาชาติครับ พลังงานแห่งสี สีส่งเสริม สีที่จะทำให้ชีวิตคุณมีทางเดินที่ดีขึ้น แล้วก็เรียกพลังดีๆ มาทำให้คุณนั้นทำอะไรได้ง่ายขึ้น ตามสูตรของหมอมดปลดล็อกประจำวันนี้ได้แก่ สีส้ม สีชมพู และสีขาว ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยง สีที่อย่าเพิ่งนำไปใช้ หรือสีที่จะดึงดูดพลังที่ไม่ดีทำให้ลดทอนสิ่งที่ดีๆในวันนี้ได้แก่ สีน้ำเงิน หรือสีฟ้า สีแดง แล้วปิดท้ายด้วยสีเขียวครับ